สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับฟังและติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์จากทีมงานธีเมืองพหล ในศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2566 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 พิกัด 105 ปอนด์ มุมแดง 2 พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน พบกับมุมน้ำเงิน ฉลามเงินศิษย์ฉลามขาว คู่ที่ 2 พิกัด 125 ปอนด์ มุมแดงปลาทูทอง ตี๋น้อยคชิน พบกับมุมน้ำเงินแดนกาหลงสอเตชะพันธ์ คู่ที่ 3 พิกัด 112 ปอนด์ มุมแดงกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ พบกับมุมน้ำเงินเพชรนำชัยสจโต้งปราจีน คู่เอกคู่ที่ 4 พิกัด 133 ปอนด์ มุมแดงมหามงคลพักยกTH พบกับมุมน้ำเงินเพชรทองหล่อโจนูโว เปิดหัวคู่ที่ 1 พิกัด 105 ปอนด์ มุมแดง 2 พยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน อายุ 15 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยขวาครับ จังหวัดสมุทรปราการ ซ้อมที่ค่ายบูมเด็กเซียน ชื่อเดิม 2 พยัคฆ์จิตเมืองนนท์ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักจังหวะสาดแข้งโต้แรง มีลูกหักลูกเทเข้าออกรวดเร็วครับ 3 ไฟต์ล่าสุดสิงหาคม 65 ชนะน็อกยก 5 เพชรประภาพร สเตชะพันธ์ กันยายน 65 แพ้คะแนนฉลามทองลูกของตัน ตุลาคม 65 ชนะคะแนนวันผู้ใหญ่เกียรติวินัย มุมน้ำเงิน ฉลามเงินศิษย์ฉลามขาว อายุ 16 ปี สูง 170 เซนติเมตรครับ เป็นมวยครบเครื่องจังหวัดสงขลา ซ้อมที่สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ ชื่อเดิมฉลามเงินลูกของตัน เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีครับ หลักเหลี่ยมดี 3 ไฟต์ล่าสุด สิงหาคม 65 ชนะคะแนนชาย 4 เครื่องครัวเทอร์โบชาร์จ กันยายน 65 แพ้คะแนนวันผู้ใหญ่เกียรติวินัย พฤศจิกายน 65 เสมอแสนไกลเดชเพชรสีทอง เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้คนหนึ่งแพ้พี่อีกคนหนึ่งเคยแพ้คู่ชกกันมาครับ แต่ชอบไปที่สมองมวยเชิงมวยความรวดเร็วดีกว่า ส่วนตัวชอบไปที่ 2 พยัคฆ์ยูฟ่ามุมเด็กเซียนจะบทชนะฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวไปได้ครับ คู่ที่ 2 พิกัด 125 ปอนด์ มุมแดง ปลาทูทอง ตี๋น้อยคชิน อายุ 17 ปี สูง 167 เซนติเมตร เป็นมวยขวา จังหวัดมหาสารคาม ซ้อมที่ค่ายพนันเชิง ชื่อเดิมปลาทูทองศิษย์พนันเชิง เป็นมวยเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัด ปั้มรัดมัดตีอาวุธหนักแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟต์ล่าสุดสิงหาคม 65 แพ้คะแนนนิชาวเอราวัณ พฤศจิกายน 65 ชนะคะแนนยอดยุทธนายกนินคีรีรัตน์ ธันวาคม 65 ชนะน็อกยก 3 ธนดลน้ำดื่มหมี 77 มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน แดนกาหลงสอเตชะพันธ์อายุ 16 ปี สูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าจังหวัดสตูล ซ้อมที่ค่ายสอเตชะพันธ์ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมปั้มรัดมัดตีเหนียวบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟต์ล่าสุดกันยายน 65 ชนะคะแนนเซเว่นแฟมิลี่มวยไทย ตุลาคม 65 ชนะน็อกยก 4 เพชรตะวันเพชรจินดา พฤศจิกายน 65 ชนะน็อกยก 1 สิงห์ณรงค์สอดำเนิน เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่เวทน้ำหนักสภาพร่างกายบรรยากาศหน้าเสือการยืนระยะเกมปลายดีกว่า ส่วนตัวชอบไปที่แดนกาหลงสอเตชะพันธ์จะเบียดชนะปลาทูทองตี๋น้อยคชินไปได้อย่างสนุกเร้าใจครับ รองคู่เอกคู่ที่ 3 พิกัด 112 ปอนด์มุมแดงกล้าผจญลูกบ้านใหญ่อายุ 22 ปีสูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายสอเตชะพันธ์เป็นมวยเข่าอาชีพเข่าแหลงแทมเจ็บ ขวางหน้าค้ำแทงเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟต์ล่าสุดกันยายน 65 ชนะคะแนนราชันสอสมนึก ตุลาคม 65 ชนะคะแนนราชันสอสมนึกอีกครั้งครับ พฤศจิกายน 65 แพ้คะแนนพยัคฆ์แดนเหนือเดชเพชรสีทอง มุมน้ำเงิน เพชรนำชัยสจโต้งประจีน อายุ 17 ปี สูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดศรีสะเกษครับ ซ้อมที่ค่ายสจารุวรรณชื่อเดิม เพชรนำชัยสจารุวรรณเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมต่อยหมัดสัตว์แข้งกล้าแลกกล้าสวนบู๊ดุดัน เดินชน 5 ยกครับ 3 ไฟต์ล่าสุดกันยายน 65 ชนะคะแนนขุนศึกสเตชพันธ์ตุลาคม 65 ชนะน็อกยก 3 เพชรอรุวัฒน์จอพัทริยา พฤศจิกายน 65 แพ้คะแนน เพชรเดชไฟเตอร์มวยไทย เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้สูสีกันอีกคู่ครับ แต่ชอบไปที่อาวุธหนักแรงเดินลุยต่อยสนุกและบรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวชอบไปที่เพชรนำชัยสจโต้งประจีนจะพลิกชนะกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ไปได้อย่างมันสนุก ทุกยกครับ คู่เอกคู่ที่ 4 พิกัด 133 ปอนด์มุมแดงมหามงคลพักยกTH อายุ 23 ปี สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดยะโสธร ซ้อมที่ค่ายชาญชัยมวยไทยครับ ชื่อเดิมมหามงคลววังพงศ์ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรงสาดแข้ง มีหมัดมีศอกสวนแรงหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟต์ล่าสุด สิงหาคม 65 ชนะคะแนนซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ ตุลาคม 65 ชนะน็อกยก 4 แป่งนกเขากม 11 ธันวาคม 65 ชนะคะแนนยอดวิทยาพอพนมพร มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน เพชรทองหล่อโจนูโว อายุ 22 ปี สูง 174 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ค่ายอันสุขุมวิท ชื่อเดิมเบิกบานอันสุขุมวิท เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง วงนอกดีดักจังหวะเตะต่อยแรงขวางหน้า เดินแทงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟต์ล่าสุดกันยายน 65 ชนะคะแนนกาก้าแปะมินบุรี ตุลาคม 65 แพ้คะแนนฤทธิเดชสสมหมาย พฤศจิกายน 65 ชนะคะแนนแป่งนกเขากม 11 เปรียบเทียบเสียสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมความว่องไวรูปร่างช่วงชก การผ่านมวยบรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัว คู่นี้ชอบไปที่เพชรทองหล่อโจนูโวจะเบียดเอาชนะมหามงคลพักยกTH ไปได้ อย่างสนุกเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก คู่ที่ 1 สองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนจะบทชนะฉลามเงินศิษย์ฉลามขาว คู่ที่ 2 แดนกาหลงสอเตชะพันธ์จะเบียดชนะปลาทูทองตี๋น้อยคชิน คู่ที่ 3 เพชรนำชัยสจโต้งปราจีนจะพลิกชนะกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ คู่ที่ 4 เพชรทองหล่อโจนูโวจะเบียดชนะมหามงคลพักยกTH จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนดูโฆษณาไม่กดข้ามให้กับทางช่อง จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้ปีใหม่นี้พี่น้อง FC ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปีกระต่ายนี้ และโชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ